สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงรายการ Survival อีกรายการหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงนะคะสำหรับรายการ Survival ค้นหา Boy Group นะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรายการเลยนะคะของทาง IST Entertainment นะคะ ที่ก็ได้มีการเปิดเผยภาพโปรไฟล์ของผู้แข่งขันออกมาแล้วนะคะ ซึ่งก็มีผู้แข่งขันเนี่ยทั้งหมด สิบสาม คน โดย IST Entertainment เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นค่ายต้นสังกัดของศิลปินที่ถือได้ว่ามีชื่อเสียงมากๆที่แฟนๆเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะ อย่างวง A-Pink นะคะ Weekly Victon แล้วก็ The Boy นั่นเองนะคะ แล้วรายการนี้เนี่ยนะคะ แฟนๆเนี่ยก็เลยให้ความสนใจกันอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันนั่นเอง โดยรายการเนี่ยนะคะก็จะมีชื่อว่า The Origin เอ บี Or What นะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรายการเลยที่รูปแบบเนี่ยก็น่าสนใจมากๆ โดยผู้แข่งขันทั้ง สิบสาม คนเนี่ยนะคะ ก็มาในรูปภาพแบบว่าคอนเซปต์เป็นชุดนักเรียน แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะ ว่าผู้แข่งขันทั้ง สิบสาม คนนี้เนี่ยต่างมีความ visual กันมากๆเลย ก็อย่างวงรุ่นพี่นะคะ อย่างวง The Boy นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นวง visual อีกวงหนึ่งเลย แฟนๆเนี่ยก็เลยจับตามองมากๆเลยนะคะสำหรับรายการ Survival รายการนี้นะคะ แล้วเหมือนว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการปล่อยเพลงนะคะ ประจำรายการออกมาแล้ว ก็ชื่อเพลงว่าเพลง Run นั่นเองนะคะ ความหมายของเพลงเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการเดินทางตามหาความฝันนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เหมาะมากๆเลยนะคะ กับผู้แข่งขันในครั้งนี้นะคะโดยวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักนะคะ กับผู้แข่งขันทั้งหมด สิบสาม คน ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็โดดเด่นมากๆเลย และแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะ อย่างคนแรกนะคะสำหรับยังดงฮวานะคะ คนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่ามีความ visual แล้วก็โดดเด่นมากๆ แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึง ซึ่งเขาเนี่ยนะคะก็เกิดในปี สองพันสาม นั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับวอนบินนะคะสำหรับวอนบินเนี่ยก็เกิดในปี สองพันสี่ นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับซอกรักวอนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็เกิดในปี สองพันสาม สำหรับคนนี้เนี่ยนะคะ แฟนๆเนี่ยก็ต่างมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีทั้งความ visual แบบเท่ๆนะคะ ก็ถือได้ว่าโดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับรยูจันมินนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็เกิดในปี สองพันสาม ก็ถือได้ว่ามีความน่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ตามีเสน่ห์มากๆนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับปาร์คแจฮุนนะคะ คนนี้เนี่ยก็เกิดในปี สองพันห้า สำหรับแจฮุนเนี่ยนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็มองว่าใบหน้าของเขาเนี่ยก็มีความน่ารักสดใสนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่แฟนๆเนี่ยต่างจับตามองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับโอจันซอกนะคะสำหรับจันซอกเนี่ยก็เกิดในปี สองพันสาม นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะสำหรับคิมยอนกยูนะคะ ก็เรียกได้ว่ามาในความ visual มากๆนะคะสำหรับคนนี้ก็เกิดในปี สองพันสี่ นั่นเองนะคะ แล้วก็คนต่อไปนะคะสำหรับคิมมินซอนะคะ ก็เกิดในปี สองพันสาม นี่เองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆนะคะ คนต่อไปนะคะสำหรับคังแดฮยอนนะคะสำหรับแดฮยอนเนี่ยก็เกิดในปี สองพันสาม ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่มาในสไตล์ของความเท่ๆนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะสำหรับจองซึงฮวานนะคะสำหรับจองซึงฮวานเนี่ยก็เกิดในปี สองพันสี่ นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นเหมือนกันนะคะ แล้วอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับจองจันโฮนะคะเขาเนี่ยก็เกิดในปี สองพันสอง สำหรับคนนี้เนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างมองว่าใบหน้าของเขาเนี่ยมีความ visual มากๆ แล้วก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากจริงๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ต่างชื่นชมแล้วก็มีการพูดถึงกันอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับชเวจินอุกนั่นเองนะคะเขาเนี่ยก็เกิดในปี สองพันสาม ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่มาในสไตล์ของความ visual หล่อๆแล้วก็ยังมีความน่ารักนั่นเองนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับแบฮยุนจุนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็เกิดในปี สองพันสาม นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคนนึงเลยที่แบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็น สิบสาม คนนะคะ ผู้แข่งขันในรายการนั่นเองนะคะ ที่จะเป็นรายการ Survival นะคะ ค้นหาบอยกรุ๊ปนะคะ ของทาง IST Entertainment นั่นเองนะคะ ที่ก็ได้มีการเปิดตัวออกมาแล้ว ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ รวมทั้งความหล่อ visual ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างพูดถึงกันนะคะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็น่าจะเกิดในปี สองพันสาม เนี่ยหลายคนเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบอยกรุ๊ปอีกหนึ่งรายการ Survival ที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งแฟนๆเนี่ยนะคะ หลังจากเห็นการเปิดตัวเนี่ยก็ต่างแบบว่ามีการเข้าไปคอมเมนต์อยู่เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าโดดเด่น บางคนเนี่ยนะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่กล้าเลือกเมนเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่ารายการ Survival ของเกาหลีเนี่ยก็เรียกได้ว่าดุเดือดกันมากๆเลย ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการนะคะที่น่าสนใจมากๆ รวมทั้งคอนเซปต์ของรายการต่างๆ รวมทั้งผู้แข่งขันทั้ง สิบสาม คนด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีความโดดเด่นมากๆเลย และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงนะคะ รายการ Survival รายการใหม่นั่นเองนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็น่าจะมีการพูดถึงแล้วก็จับตามองกันมากๆในตอนนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับรายการนี้สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้มาพูดถึงกันนะคะ หรือว่าชื่นชอบผู้เข้าแข่งขันคนไหนเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ